จ้ะเดี๋ยวจะพินเปิดให้ดู ความสวยของเขาเนี่ย มันสวยจนแบบ สวยจนไม่กล้าเปิดของเขาอะ ยายพินมาสวนมาลัยทองอะ เดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อยนะ นี่จ้ะ สวยจนไม่กล้าเอามือไปโดนนะจ๊ะ เนี่ย สวยจน เนี่ยดูนะเพื่อนๆพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ สวนมาลัยทองอยู่ ไทรน้อยนนทบุรีจ้ะ เจ้าของน่ารักมาก เจ้าของเกาะเกร็ดอะจ้ะ ดูความสวยของต้นไม้นะจ๊ะ มิ้นมาดูอันนี้เนี่ย มันสวยจนแบบ ไม่รู้จะเรียกใครเลย เหมือนความฝันมากกว่าเนาะ
สวยมาก
เนี่ยต้นนี้เนี่ยดูต้นนี้เนี่ย
อ
ดูใบไม้เนี่ย
ืมอืม สวยมากยายตรงนู้นก็สวยตรงนู้นมันมีแบบว่าจำสีเหลืองด้วยตรงพี่จังอะสวย
เหรอ เดี๋ยวปิดถึงเขาก่อน
ยายไปดูเลยจ้ะหนู
โอ้เนี่ยโอ้โห
อันนี้สวย
สวยจนมันสวยทุกต้นน่ะ
ใช่ไหมเนาะ ไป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 เดี๋ยวปิดให้
ไหน อุ้ยอีนั้นอะไรอะมองยอดนั้นใบเหลือง เดี๋ยวก่อนขอบคุณจ้ะเนี่ยเจ้าของ
มาน้ำ มาน้ำ
ตัวจริงเสียงจริงสวยจริง กลืนไม่ลงนักน้ำมาบอกตรงๆเลย เห็นบอลแล้ว ฝันเหมือนกันนะว่าจะจังอย่าเพิ่งปิดขอดูหน่อย โอ้โหนี่ใบไผ่
ไฟด่างไฟใต้อะครับ
โอ้โห คนธรรมดาอย่าง
ยังไงพูดไม่ออกใช่ไหมฮะ
พูดไม่ออกสวย
ไม่ออก
สวยจริง
เหมือนความฝันมากกว่าที่จะพินได้เข้ามาวันนี้ อุ๊ย ขอจะเปิดเป็นมีโอกาสนะเขาก็เปิดขายอยู่จ้ะเนี่ยสวยจริงแต่เจ้าของน่ารักมากด้วยจ้ะ สวยจนแบบ ไอ้นี่อันนี้มันใบมันห่อห่อห่ออีกด้วย มันห่อมันม้วนมันจนแบบนี้ดู
อืม
อือหือใบไผ่
สวยจะเป็นลม
แล้วดูอันนี้เนี่ย
ทั้งสองคนอะแบบว่าไปเต้นทั้งสองคน
เนี่ยดูอย่างเงี้ยเราจะเคยเห็นที่ไหนอะ
ไปเห็นที่นี่ครับ
ไม่เคยเห็นที่ไหนเนี่ยมิ้นฝากกระเป๋าหน่อยสิ เห็นมัน ไอ้ใบสีชมพูเนี่ยมันใช่ไอ้นั่นไหม
อะไรฮะ
ชมพูทวีปอะ
ต้นไหนครับ
เนี่ยสีชมพูกับเขียวๆอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ฮะ
ละ
ไม่ใช่ชมพูทวีปครับ
เคยเห็นแต่เขาเอาไปขายกันคล้ายๆอย่างเงี้ยชมพูทวีปชมพูทวีป
ต้นนี้ใช่ไหม
จ้ะ
ต้นนี้สีกาญจนาภิเษกครับ
ละ
ครับ
โอ้โหแล้วดูอันนี้เป็นชั้นๆเนี่ย และอันนี้เหลืองแดงเขียว
อืม
ทำ
ประมาณ3,000
ทำงานอยู่ที่นี่อยู่5-6 ปีไม่เคยได้ยินเลยว่ามีอะไรแบบนี้
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้
เออ
ทำหนังสือเกษตรตั้งแต่เมื่อ10 ปีเกือบ
แป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวเลย ไม่ต้องวาง
จะ20 ปีที่แล้วยังไม่เคยรู้
แอบส่องนะเวลาเขาโพสต์ลงไปนะแอบส่องวันที่อัษฎาวุธมาก็ส่องแต่มันไม่เห็นแต่มันไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้
ถามหน่อยอันเนี้ย ธิดาแม่กลอง
ใช่ครับ
เขาขาย15,000แพงไหม
โอ้แพงครับ
แพงเลยใช่ไหมคะ
ผมขายอยู่ 2,000 กว่าบาทนะ
จริงเหรอพอดี
อย่าไปว่าเขานะแต่ผมไม่มีแล้ว
อย่าไปว่าเขานะ
จ้ะแล้วอันเนี้ยค่ะพี่อันเนี้ยมัคควาน
ไหนฮะ มหาวารังสรรค์
ใช่
ตอนนี้ราคาสูงนิดนึง
ถ้าราคามันประมาณสัก3,500
ได้ฮะดูต้องดูว่าเขาตัดหัวไปหรือเปล่าครับ
ได้ ไม้จอมหรือเปล่า และอันนี้หนุมานนะคะ
หนุมานอันนี้เข้าเฝ้าฮะ
ยายนี่ยาย
จ้ะมันประมาณเท่าไหร่
อะไรไม่รู
ประมาณหนุมานก็อ้ยู่ประมาณมันต้องดูไซส์ดูต้นด้วย
มันอะไรกันล่ะเนี่ย
เราจะไปบอกว่าไอ้นี่ ไม่ได้
แต่ธิดาแม่กองของสวนลุงอะสวยเพราะว่าหนูก็นั่นแหละ ที่เขาขายมาหนูก็ไปเอาจากที่เขาบอกว่าร้านมันจะสวย
แล้วมันไก่ไหมอย่างเงี้ย
ไก่ฮะแต่เป็นลูกมัน
สีแดง
และ อันนี้อะไร
ลูกฮะ
ลูกทั้งนั้น
แล้วดูอย่างไอ้น้นนะดูใบม้วนใบหยิกใบอะไรก็ช่างทำเนาะ ทำไมช่างทำได้เนี่ย
ก็เป็นธรรมชาติของเขาเองอะฮะ
แล้ว มีคนอื่นทำแบบนี้ไหมแถวเนี้ย
ก็มีฮะ
แต่มันไม่อย่างนี้
มีครับมีเหมือนกันมั่งไม่เหมือนกันมั่งก็ ผลิตกันเรื่อยไปแล้วครับ
ละ
ครับ
เมื่อกี้หิวข้าวมากเลยนะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหิวข้าวเป็นยังไงแล้วรู้แต่ว่ามันสวยจน
สวยมาก
เนาะ นี่นะเข้า
ลองเปิดตู้นู้นดูนะครับ
ไหนเข้ามาจากอบต.ไทรน้อยประมาณ2 โลเนาะกศน.
โอ้ ย
ใช่ไหม
ยายพิน
หลังบิ๊กซีประมาณกิโลเองครับ
ห ลังบิ๊กซีไทรน้อยโอ้โห
ยายพินยายพิน
ใบใหญ่กันหน้ายายพิน 3-4 เท่าอ่ะ โอ้โหสีแดงนี่มันคืออะไรกันจัง มาทุกวันได้ไหมเนี่ย โอ้โห
ขายบ้านมาซื้อที่แถวนี้อยู่
ขายบ้านขายนาขายมันอะไรก็ไม่พอซื้อหรอก
เฝ้า มาเฝ้าเลย มาเฝ้าเลย
เฝ้าเลย โอ้โห เพิ่งเข้าใจคำว่าสวนมาลัยทองจริงๆเลยเนี่ย เคยแต่ได้ยิน
ต้องเห็นกับตาถึงจะรู้ครับ ไม่เห็นกับตาไม่เห็น
ที่เขาถ่ายไปน้อยนี่ยายพินที่ถ่ายไปให้นี่แค่หนึ่งในร้อยมากกว่านะ โอ้โห แถวบ้านเราลพบุรีไม่มีเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยไม่มีใครมี
ในประเทศไทยก็มีอยู่แค่ไม่กี่ แค่ที่นี้ที่เดียวก็ อย่างนี้นี่เพราะว่าพันธุ์เขาใหญ่อยู่แล้วครับหรือว่าเราพยายาม
ผมมีขนาดนี้ครับ
มันชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้เป็นไม้ผสมไม้ประกวดผมยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยครับเพราะไม้ผมยังไม่ได้ขายผมก็เลยไม่ได้ตั้งชื่อ
เหรอ อ๋อ
ครับ ไม้ผมยังไม่ได้จำหน่ายนะ
จ้ะ
ก็เลยยังไม่ได้ตั้งชื่อจริงๆมันเหลืองมันสวยกว่านี่เพราะว่าดินมันเก่าจัดผมเปลี่ยนไม่ทัน
อ๋อ
ยังเปลี่ยนดินไม่ทันจริงๆมันจะสวยปุ๊บเลยสีสันมันจะเปิดกว่านี่เยอะ
ขอดูนี่อีกตู้หนึ่งดิ
นี่ก็มีฮะ
ไหน
เนี่ยดูทุกตู้ได้ครับเนี่ย
นะ
เอาไม้แปลกจะเอาไม้อะไร
โอ้โห นี่แหละต้นนี้แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละมันคืออะไรกันล่ะเนี่ยแล้วทำไม มันไม่เคยออกสายสู่สายตาประชาชนเลยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
สวย
มันไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงในโลกนี้เลยอันเนี้ยเห็นออกอยู่วันนั้นชื่ออะไรไม่รู้จำได้
สยามเนรมิตครับ
ใช่ส่วนนี้แหละออกใครถ่ายไปไม่รู้จำได้
นี่อันนี้เจ๋งกว่าเยอะเลย
เนี่ยเห็นอยู่วันนั้นนะของส่วนนี้แหละสยามผสมเองเจ้าของ หรือเปล่า
อ๋อผมไม่ใช่เจ้าของอันนี้ลูกศิษย์ผมผสมมา
เหรอ อ๋อ แล้วอันนี้มีชื่อไหมเนี่ย
ผาซ่อนแก้วครับ
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์
ผ่าซ่อนแก้ว
โอ้โห
โอ้ยสติปัญญาเราไม่ถึง แค่จินตนาการ ให้มัน
แค่จินตนาการเรายังมาไม่ถึงตรงนี้
ยังจินตนาการไม่ถึงเลย
ยังจินตนาการยังไม่คิดว่ามันจะมีถึงอย่างนี้แบบสวยขนาดนี้อ่ะ
แม่กองกับธิดาแม่กองคนละต้นกันนะ
เหรอ
เขาต่างกันยังไงอะคะ
แม่กองมันจะเป็นใบไทยธิดาแม่กอง
อ๋อ
จะเป็นอีก
มันจะออกใบกลม
อืม
มาผมมีอยู่แต่ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ยังไม่รู้นะ
โอ้โห
ขอถ่ายสยามนิรมิตละอะไรนะนฤมิต
สยามนฤมิต
สยามนฤมิต
ใช่
นฤมิต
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 ฮะได้ไหม มืออ่อนหมดแล้ววะ
ก็ดู
นี่ครับ แม่กองธิดาแม่กองมันไม่เหมือนกัน
จ๋า จ๋า
ไหนไหน
ลายเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไหน
อ๋ออันนู้น
นี่ธิดาแม่กอง นี่ธิดาแม่กอง
อ๋อ อ๋อ
สวย
ธิดาแม่กอง
จ้ะ อันนี้คืออะไรคะ แม่กลองธรรมดาก็ไม่เหมือน
อันนี้อสงไขยครับ
ของหนูก็มีอยู่ต้นนึง เพิ่งจะสีชมพูมา
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงยากไหมอะคะหนูยัดใส่ตู้อย่างเดียว
ไม่ยากครับ ต้นนี้เลี้ยงง่ายต้นนี้เลี้ยงง่ายมากเลยครับ
ใช่ไหม
ครับต้นนี้เลี้ยงง่ายมาก
เพราะว่าของหนูอะตอนแรกอะไอใบข้างล่างอะค่ะเขาเหมือนเป็นจุดน้ำตาลน้ำตาลหนูก็เลยเด็ดใบออก แล้วใบใหม่เขาก็โผล่ขึ้นมา
ต้นนี้ขายไปเมื่อคืนนะ
เท่าไหร่คะอันนี้
35ครับ
อื
35,000
ม
ตีราคาให้หนูได้ไหมคะถ้าหนูนะ
ครับ
ไฮโซมาก
หนูขอถ่ายที่ดาวแม่กองก่อน
เห็นป่ะสีกับต้นนั้นดูแต่รูปบานอยู่คงยังไม่ใช่เลยฮะ
เอออันนี้อะไรคะ
ต้นนี้ลูกไม้ฮะ
ลูกไม้ไอ้อย่างเงี้ยถ้าปล่อยต้นเท่าไหร่พอดีเมื่อกี้ที่เขาส่งมาให้ดูเขาอยากได้ที่ดาวแม่กองหรือว่าทำเป็นลูกไม้
ต้องตั้งชื่อผมจะตั้งเพราะว่าผมขายเดี๋ยวผมไม่ตั้งชื่อ
ขอจะตั้งชื่อก่อนค่อยขายใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห
ติดตามหน้าเพจ
อันนี้ต้อง
ต้นนี้ทำไม่
คอยติดตามตลอดต้องทาง
หน้าเพจ
ครับ
ไหนหน้าเพจใช่ไหม
หน้าเพจหน้าเพจ
ต้นนี้ทำไม่ง่ายเห็นป่ะ
สวยค่ะ
ขอบขาว
ใช่
มันไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับเห็นไหมล่ะ
ขออนุญาตย่างเขาจับอ่ะ
จับ
จับเลยครับไม่เป็นไรยกขึ้นมาได้ยกขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายอะไรได้ครับ
มันไม่เคยเห็นมิ้นดูต้นนั้นว่ามิ้นว่าสวยมิ้นมาดูต้นนี้เนี่ย เรียกมิ้นอีกแล้วไม่รู้จะเรียกใครเนี่ย
ไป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 เดินตามจ้ะเดินตามจ้ะ
เปิดดูตรงนี้ก็ได้ครับ
ต้นไหนจ๊ะยาย
เนี่ย มันลายอะไรกันล่ะเนี่ย
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใบเขาเป็นแบบนี้เองใช่ไหมคะ
ก็ไม้บดดินเนี่ย ไม้หมดอาหารแล้ว
ขนาดมันหมดอาหารมันยังสวยอย่างนั้นเลยนะ
ครับ
ดูเหงื่อเนี่ย
กระถางอ่ะหนูควรจะเอากระถางเวลาเขาโตอ่ะหนูควรจะเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่หรือว่าหนูก็ให้กระถางแค่เนี้ยแหละ
ผม ดูไม้ผมฮะอยู่กระถางนิดเดียวแต่ต้นเป็นไงครับ
ใช่หนู
แล้วมันมีหน่อด้วยนะมิ้น
ครับ
เนี่ยกระถางเล็กดินน้อย
มันควรจะเป็นกระถางแค่นี้ใช่ไหมคะไม่ควร
จริงๆแล้วให้อยู่เต็มที่แค่10 นิ้ว
เหรอ
แค่10 นิ้วพอ
ครับ
ต้นเล็กแต่เขามีหน่อนะ
ครับ
แล้วดูอะไรกันนะดูสีต้นเล็กอ่ะแอบสวยอยู่ข้างล่างน่ะ
อืมข้างล่างนี่ไงมีฮาร์ปด้วย
ใบเหลืองอ่ะ
มีฮาร์ปด้วยนะ
อันนี้บุพเพสันนิวาสฮะ
โอ้โห
ชื่อเพราะเชียว
สวยสมก็เป็นบุพเพสันนิวาสจริงๆเลย
เนาะสวย
มันไม่ช่วยจับ
จ๋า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 
เนี่ย ชายชนอยู่ข้างล่างเลยดู เจอชายชนเจอบุพเพสันนิวาสเข้าไปดูชายชนแอบรออยู่เนี่ย
พี่ช้างเห็นบุพเพยัง
ไหนไหนไหน
นี่ไงบุพเพสันนิวาส
อ๋อสวย
สวย ขออนุญาตถ่าย
นี่เกาะเกร็ด
อันไหนอันนี้เกาะ
อะไรก็เข้ามาเหอะไม่มีไม้ก็ไม่ว่ากันว่ากันไม่ได้
อันนี้ ไม่ว่าค่ะอันนี้เกาะเกร็ดเหรอ
ใช่ฮะ
อ๋อเกาะเกร็ด
อย่างอื่นสวย <laughs> อย่างอื่นสวยมากค่ะ
นี่เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่ง
จ๋า
สวยกว่าต่อไปมันต้องสวยสวยแน่ฮะแต่ว่า สวยครับไม้ต้นนี้ผมดูแล้วอะ
จ้ะ
นี่ครับ เดี๋ยวดูเกาะเกร็ดกับต้นนี้ครับโอ้โห
ไหน
เดี๋ยวดูเกาะเกร็ดกับต้นนี้นะลายติดกันเลยครับต้นนี้สวย
เดี๋ยว หลบให้ยายพินกัน
หลบพอเบพินเลย โอ้โห มันคืออะไรกันล่ะเนี่ยเฮ้ย
ฮะ จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาขอถ่ายนะ
โอ้ย
เห็นไหมครับ
แค่ดูนะดูอันนั้นน่ะยุกยุกยุยยุยอะ
แบบไหนที่เขาเรียกว่าตุ๊กแกอะคะ
ตุ๊กแกผมยังเล็กอยู่เลยฮะ
เหมือนเขาตามหากันอยู่หนูก็ยังไม่เคยเห็นต้นจริง
ตามผมจะมีจนเลิกไปแล้วฮะ
ตุ๊กแกเหรออ่ะอีนั้นมันไม่ใช่ตุ๊กแกเหรอลายเยอะๆงั้น
อาจารย์
ไม่ใช่ครับ
ไม่มีแต่เขาหรอก
นอนอยู่ในบ้านเราก็ว่าชายชนสวยสุดเนาะ พอมาเจออย่างนี้ดูชายชน
อันนั้นคือชายชน
ที่ ชายชน ที่เหงื่อออกนี่ไม่ได้ร้อนนะ
แบบนี้ปล่อยต้นเท่าไหร่อะคะ
1,500
แต่ก็คือมันป้ายแดงมาแล้วอะเนาะ
ป้ายแดงแล้วทุกใบ3ใบ 4ใบ
ถ้าป้ายไม่แดงอย่าไปผมไม่ให้อยู่แล้ว ป้ายไม่แดงก็ไม่ให้
ต้องเอาต้นสวยไป อันนี้อะไรอะคะขาวๆต้นนี้เนี่ย
ช้าง
ไหนครับ
แบบนี้น่าจะเลี้ยงยากไหมคะ
ไม่ยากครับ
อะไรอะไรนี้
ไม่ยาก
ต้นนี้เลี้ยงไม่ยากครับ
เวทมรกตใช่
สีขาวเนี่ยเหรอโอ้ยสวย
ต้นนี้เลี้ยงไม่ยากครับ
ต้นนี้
ถามจริงที่มาเห็นต้นไหนไม่สวยมั่งเนี่ย
ก็
ฮะตั้งแต่เปิดมาเจอยัง
อันไหนสวยก็สวย
อันไหนยังไม่เจอไม่สวยแล้วดูอันนี้ดูใบอันเนี้ยนะมันอย่างก็ฝักโพเงินโพทองอ่ะแต่มัน
สวย
อะไรกันทำ
อันไหนไม่เห็นก็คือไม่สวยเห็นก็สวยหมด
สวยหมดแหละ
มันทำขึ้นมาอย่างไงได้น่ะ
คือตอนแรกอะหนูทำโรงเรือนแล้วก็
จ้ะ โอ้โห เนี่ย อันขนาดไม่อยู่ในตู้นะ เหงื่อท่วมหน้า
ยายพินนะครับเนี่ย
ใช่จ้ะใส่ปั้นนี้ไว้เนี่ย
มีของถูก
อันนี้เขาไว้ทำพันธุ์มั้งเนี่ย อันนี้ชิ้นผ่าชิ้นบอนที่เขาเพาะไว้อะจ้ะ เห็นอยู่นะ โหอันนี้ดำด่างสวยมาก โห มีหนุมานอันนี้ด้วยเข้าเฝ้าเป็นประธานสวนอยู่เลยต้นใหญ่จัมโบ้เลย ขนาดหนุมานยังใหญ่เลยจ้ะ
อันนี้สีแดงสวยมากค่ะ ดูยายพินของเรานะคะ
จะเป็นลมละ เห็นบอลสวยจิ
<laughs> เด น บอนคือกว้างมากค่ะ ยายพินเดินจนเหนื่อยเลยค่ะ
เป็นลมแล้วเห็นบอลสวยจัด สู้ไม่ไหวแล้วยายพินนะยอมแล้ว
ไปต่อไหม
ไม่ไปไม่ไหวแล้ว
กลับนะ
จ้ะ มันสวยจนใจละลายแล้วยายพินไปไม่ไหวอะมือไม้อ่อนหมดเลยอะ ไม่เคยคิดว่ามันจะเจออะไรที่สวยขนาดนี้จ้ะ เจ้าของใจดีมากไปต่อเลยขอพักแล้วไปไม่ไหว
ไปต่อนะ
ขอบคุณมาก
ดีครับสวัสดีครับไว้มีโอกาสหน้ามาเที่ยวใหม่ได้นะครับ
ๆจ้ะมือเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ บอก
มีโอกาสหน้ามาเที่ยวใหม่ได้
ได้จ้ะ
มามีเงินล้านก็หมดล้าน
บนร้านก็หมดนี่นะแอบส่องเฟซแต่ไม่คิดว่ามันจะถึงขนาดนี้
มีร้านก็หมดร้าน
นี่ กราบเลย
นะไม่เป็นไรไง
ตั้งแต่ไปมาไม่เคยเจอแบบนี้
ที่ผมไปให้ไว้อะสวยๆ
เก็บไว้ทุกต้น
มันต้องทำตู้แล้วครับตรงนั้นถ้าเราไปทำอย่างนั้นมันเละเทะ
จ้ะ แล้วที่นี่ที่ขายหมดไม้ที่มีอะขายหมดเพราะว่าลูกจะทำไม้ด่างขายไปเยอะเยอะเลยแหละไม้พันนะ แต่แล้วทีนี้พอดีก็เลยไม่ได้ทีขายแล้วเหลือเละๆละๆก็เลยที่ว่าขายไม่ได้ขายก็พอดีว่าสีมันกลับก็เลยได้ ตัวจริงของเสียงจริงเลยเนี่ย
นะ ต้นนี้ลูกไม้เม็ดผมมีคนเขาจะซื้อไปแล้วผมไม่ให้เป็นแดงมันนั่นแบบใบไม้ครับเลยครับ
ตรงนั้นใบ
เพิ่งเห็นไม่ได้ตั้งใจ
ใบมันเลย
ไหนมิ้นมาดูสิ
นี่ยกไปให้ยายพินดู
หนูขอยก
ยก
ขอ
นะ
แดงๆ
ดูหน่อยนะแต่ไม่ขายใช่ไหม
เป็นเมล็ดอยู่ฮะยังไม่มีกี่ต้น
สวยมาก
มีต้นเดียวเลย
โอ้โห
เลยเห็นไห
ฮะ
โอ้โห
มสวยไหมคะ ออกแดดก็ได้ค่ะตรงนี้นิดนึง
ออกแดดถ่ายรูปหน่อยนี่ นี่ออกแดดถ่ายรูปหน่อยนี่มาตรงนี้มาถ่ายตรงนี้
เงาไหมคะเงาไหมคะ
ให้นี่ถ่ายให้พินเอาโทรศัพท์มาถ่ายเลย
หนูขยับ เดี๋ยว นี่ไงตรงไฟไงพี่เปิดไฟให้แล้ว
โอ้โห
เงากิ๊บ
เงามากค่ะ
เงาแบบ
ครับใบเป็นมันเลยนะต้น
พ่อแม่เขาเป็นอะไรอะคะจำได้ไหมเอ่ย
พ่อแม่ผมจำได้ฮะแต่ผม
เกิดไหมครับ
ก็ยังไม่